มาออกแล้ว ขณะนี้ เพชรอลังการเป็นตัวนำ คุณเลืองฤทธิ์เป็นตัวที่สอง เพชรมั่นคงที่สามที่โคป้าเก้าเพชรอลังการเป็นตัวนำคู่คุณเลืองฤทธิ์ ถ้าเป็นเพชรมั่นคง และเพชรนำชัย ที่ป้ายแปด คุณเลืองฤทธิ์เป็นตัวนำเพชรอลังการเป็นตัวที่สอง ขณะนี้เพชรอลังการเริ่มขึ้นไปนำอีกครั้งหนึ่งขณะนี้เพชรอลังการเป็นตัวนำคุณเลืองฤทธิ์เป็นตัวที่สอง เพชรมั่นคงที่สาม จัดเต็มที่สี่ เกียรติเรืองฤทธิ์เริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่ห้า ที่ป้ายหกจะออกทางตรงเพชรอลังการเป็นตัวนำติดตามด้วยเพชรมั่นคง ขณะนี้เพชรอลังการยังเป็นตัวนำอยู่ จัดเต็มเริ่มแรงทนายขึ้นไปเป็นตัวที่สอง ขณะนี้เพชรอลังการเป็นตัวนำติดขณะนี้จัดเต็มเริ่มแรงทนายเป็นตัวนำติดตามด้วยเพชรอลังการ และวันเพิ่มทรัพย์ มาออกแล้ว ขณะนี้ เพชรอลังการเป็นตัวนำ คุณเลืองฤทธิ์เป็นตัวที่สอง เพชรมั่นคงที่สามที่โคป้าเก้าเพชรอลังการเป็นตัวนำคู่คุณเลืองฤทธิ์ ถ้าเป็นเพชรมั่นคง และเพชรนำชัย ที่ป้ายแปด คุณเลืองฤทธิ์เป็นตัวนำเพชรอลังการเป็นตัวที่สอง ขณะนี้เพชรอลังการเริ่ม ขึ้นไปนำอีกครั้งหนึ่งขณะนี้เพชรอลังการเป็นตัวนำคุณเลืองฤทธิ์เป็นตัวที่สอง เพชรมั่นคงที่สาม จัดเต็มที่สี่ เกียรติเรืองฤทธิ์เริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่ห้า ที่ป้ายหกจะออกทางตรงเพชรอลังการเป็นตัวนำติดตามด้วยเพชรมั่นคง ขณะนี้เพชรอลังการยังเป็นตัวนำอยู่ จัดเต็มเริ่มแรงทนายขึ้นไปเป็นตัวที่สอง ขณะนี้เพชรอลังการเป็นตัวนำติดขณะนี้จัดเต็มเริ่มแรงทนายเป็นตัวนำติดตามด้วยเพชรอลังการและวันเพิ่มทรัพย์